สวัสดีครับวันนี้ครับพ่อลูกชายเล่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาพอกัน ยามตอนเช้าครับ อากาศตอนเช้าพามายามเบ็ดพี่น้อง ปักเบ็ดได้เมื่อคืนใส่มืดๆครับไม่ได้ใส่ให้เบิ้งหรอกมายามมาเลยนะครับ ไปติดตามดูน้ำกันเลยพี่น้อง มาเลยหลังแรก หลังแรกพี่น้อง พุ่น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  ตัวน้อยตัวใหญ่เบิ้งน้ำกันนะครับ เอาเบิ้ง อึ๊บ นี่ หัวตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับตัวงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวตามมันก็กันไปเลยนะครับว่าจะได้ยักตัวมือนี่ ใส่มือขึ้นไว้ยี่สิบกว่าหลัง ครับ ตามมันน้ำกันครับ ครับพี่น้องที่ถ่ายเบื้องตอนมันติดนะครับ ดินนกๆอยู่ๆพี่น้อง เห็นบ่ มักรูดมักรูดได้พี่น้อง ตัวปลาปุ๊บ โอ้ ตัวปลาตัวงามมันนะพี่น้องไป เบิ่งไปทำกันอีก ไว้หนารถไปแล้วเราถุงมาพี่น้องเอ้ย
ว่ามันสิบ่ได้
สองตัวสองตัวแล้ว ถุงก็พอได้มานะครับ ใส่คำคำเมื่อคืน มันสิบ่ได้ ไปพี่น้องไปน้ำกันครับ ปวดให้นะจุดปูนะครับ นี่ครับถึงเจอครับ ถึงแล้วพี่น้อง เนี่ยถุงนะปลาพันเขาครับ นี่ สามหนังพี่น้อง สามนะครับ ใส่ไปก่อนโอ้มีหอดถุงฮะหมดรุดดอกไปปวดบ้านทีเดียวนะครับ ปลา ตัวงามตัวใหญ่เลยครับ ครับพี่น้อง ติดอีกแล้วโอ้มีส่งหมันเดี๋ยวพี่น้อง หากินกินแท้มือนี่ ดินการอยู่หรอกครับ สี่หนัง ไปต่อครับ ถ่ายเดี๋ยวจะตอนนั้นติดปลาเนาะครับ มีท้าทายโดนหรอก ติดเดี๋ยวพี่น้อง ขี่รถเคียงเข้ามาเลยครับผมเป็นร่อง ผลกับปลา ติดอีกแล้วตัวนี้หมานอยู่มันนี่พี่น้องพอได้ แกงได้ปุ่นอยู่นะครับ เอาเดี๋ยว เอาไปก่อน ครับ อ่าโอ้ ดินการอยู่พี่น้องเอ้ยมือนี่ แบบนี้อีกครั้งนึงพี่น้อง เงียเขียดนะครับหาปักน้ำใหม่ หาไต่กับมือคืนก่อนนะครับเงียเขียด ก็เงียเขียดปักครับพี่น้อง นี่ครับให้หน้าติดกระเป๋าไว้ เขียดหวานๆนะครับ เบิ่งพี่น้องนี่คือมูลเดเดจุดใส่น้ำปลาไว้นะครับ <laughs> มีน้ำโอ้ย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  ใส่น้ำปลาไว้ ขึ้นยังไงเนาะบัดนี้พี่น้อง อือ อึ๊บ นี่ ปลาปลาไว้พี่น้อง ตัวงามนะครับ ใส่หมอใส่คือเก่า นี่โอ้ มันเป็นโลกว่าแล้วป่ะพี่น้องมันนี่มันๆนะครับ โอ้ ดินตัวน้อยดินแห้งแห้งเลยพี่น้องตัวน้อย ตัวใหญ่บ่ค่อยดิ้นหรอกครับ ตัวน้อยดิ้นคัก โอ้ย ตัวปลาพี่น้อง ตัวปลากำลังงามเนาะครับ เฮ้ยได้ครับพี่น้อง ครับเบิดแล้วพี่น้องที่นี่ เบิดแล้วครับ นี่ปลา โอ้ มันครับมันนี่ตัวงามเลยครับ งามใหญ่ๆเลยนะพี่น้องนี่ โลสองโลจุดดอกครับ ครับพี่น้องปลาพี่น้อง นี่ครับ ตัวปลานะครับ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกจากด้วยครับ สวัสดีครับ